นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่คุณวรภัคลาออกจากตำแหน่งค่ะท่านบอกเลยรู้สึกเสียดายที่ทราบว่าคุณวรภัคประกาศลาออกแต่ต้องขอบคุณที่แสดงสปิริต และเมื่อนักข่าวถามว่าไม่มีใครไปกดดันอะไรใช่ไหมคุณอนุทินก็ยืนยันในประเด็นนี้นะคะว่าไม่มีใครไปกดดันอะไรคุณวรภัคอย่างไรก็ตามเชื่อว่าคุณวรภัคคงจะคิดถึงภาพรวม ตนเองรู้จักกับคุณวรภัคมานานหลายปีเป็นเพื่อนกันพอจะเห็นสไตล์การทำงานซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีกระแสข่าวเป็นต้นมาเนี่ยนะคะคุณวรภัคก็ไม่ได้มาพูดคุยหรือระบายความรู้สึกอะไรกับนายกรัฐมนตรีเป็นการส่วนตัวเพียงแต่คุณวรภัคทำหนังสือชี้แจงมาทั้งหมดสามหน้าคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวขอไปอ่านหนังสือชี้แจงสามหน้าที่ว่านี้ก่อน นอกจากนี้คุณอนุทินบอกนะคะว่าในช่วงเวลาที่รัฐบาลจะทำงานต่อไปเนี่ยก็สักประมาณสี่เดือนก่อนที่จะยุบสภาจะไม่มีการตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังขึ้นมาแทนคุณวรภัคเพราะรัฐบาลมีเวลาจำกัด ขณะเดียวกันนะคะก็เชื่อว่าตัวของท่านรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงการคลังอยู่นั่นก็คือคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะสามารถบริหารงานได้สำหรับกระทรวงการคลัง และสำหรับกรณีที่คุณวรภัคลาออกนั้นก็เชื่อว่าจะไม่กระทบกับภาพลักษณ์ของรัฐบาลแต่น่าจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่รัฐมนตรีคิดถึงองค์รวมเพราะเมื่อมีการถูกกล่าวหาก็แสดงสปิริตโดยการลาออกค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะ รัฐมนตรีมีสปิริตแล้วก็ คิดถึง องค์รวมเพราะตอนนี้จะไปถือว่าท่าน มีความผิดก็ไม่ได้นะครับแต่ พอมีการกล่าวหาเช่นนี้มาท่านก็ ท่านก็ได้แสดงสปิริต
อย่างเคสคุณวรภัคเนี่ยต้องเป็นบรรทัดฐานในรัฐมนตรีคนอื่นที่มีข้อครหาแบบนี้หรือเปล่า
ก็ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับ เอ่อ เรื่องนะครับ